เอาเสียงโทรทัศน์ลงเลย
เสียงมันสิเข้านำอันวิดีโอมัน
เสียงลงกันนะ นี่มันจะขาบอกก่อน
เสียงโทรทัศน์ลงไงจังหวะมันได้ยินแต่เสียงโทรทัศน์
บ่กระจักแล้ว
ไปไป
กำลังอยู่ก็ไปโดนบ่ไปโดนบ่ได้มีเวียกเฮ็ดมันสิมีแนวเฮ็ด
นั่งฟังน้องกันนะ
มื้อเช้าก่อน หาปลา เฮ็ดให้ซื่อ
ปลาแล้วบ่ปลา
บ่ มื้อเช้า
เอาตัวเดียวเด้อ มันไปบ่ได้ พอแล้ว หนูเอาซ้ำหนูได้ตัวเดียวก็พอ หนูบ่มีหม่องแช่อยู่พุ่น หนูเอาตัวเดียว
เออ ตัวเดียวก็ตัวเดียว
เออ มีหลายก็นั่นแหละ
เออ ตัวกินเป็นอยู่ ไปลงไปพุ่น อ้ายขึ้นมา บ่ต้องมานั่งถามแม่
นั่งเขาแม่ดีกว่า
มาที่แม่นั่งถาม ว่าจั่งใด บอกแม่ แม่ อิหยังก็ล่ะ หนูมาขอขมาพ่อกับแม่ ได้เฮ็ดหยังกับพ่อกับแม่บ่ดีก็ขอขมาพ่อกับแม่ อยู่โดนๆ นำลูกนำหลานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เออ ลูกหลานทำมาหากินค้าขึ้น สาธุ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
เออ ทุกคนทั้งลูกทั้งหลาน ทุกคนทุกคนเจริญ
จ้า
ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินมีทองอย่าขาดอย่าเขิน มีแต่คนฮักคนหอมเด้อลูกเอ้ย อย่าทุกข์คนซัง มีแต่คนฮัก
สาธุ โชคลาภเปิดรางวัลที่หนึ่ง สาธุ
ได้จังใดก็เอา มันก็สิมาเองดอก คันมีมันก็สิมา อย่าจะไปว่า สาธุ ผู้ข้าทาน 20 บาท ขอให้ถูก 100 ล้าน มันเป็นไปบ่ได้ เพิ่นว่า เดี๋ยวมันก็มา มาอย่าขาดอย่าเขิน ให้มี ให้ร่ำร่ำรวยรวย รวยไปหน้าตลอดไป อย่าสะทุกข์อย่าสะจน ให้มีอยู่มีกิน อย่าขาดอย่าเขิน เออ
อวยพรไปนะ
เดี๋ยวเบิ่งอันยาวจากอ้ายก่อน
อันนั้นหยิบออกแบ่งหนึ่งแบ่งหนึ่ง
เลือกกล้วย
นี่หน้าผมมันเร็วมาก
อัมโบนี่ดูสิ
อ้ายอันยาวเอาพอผูกอันนี้ก่อน
ได้ครบทุกตัวไหมล่ะ มันไม่อายครบ
เอาหมวกไป ผู้บ่มีค่ารถ
อ๋อ ให้เขาคืนให้หยังน่ะ
เอาให้คืนไปโลด ให้พ่อใบหนึ่ง เองเอา
บ่ หนูบ่เอาคืน หนูสิได้รางวัลที่หนึ่ง เอาไปเจ้าคนละใบ
ให้พ่อหาเราอยากซื้ออิหยัง เราบ่เอาหลายดอก
ดีๆ มีแฮง เจ็บได้ของไหนยังมี
สุข บ่เป็นหยังดอกลูก มาอ้ายแม่
สแกนได้
สแกนได้ไป
ก็มีซื้อหลายอย่างอยู่
เออ บ่เป็นหยังดอก
ซื้อหลายอย่างคิดดีๆ ก่อนใช้
ให้ปลอดภัยให้ปลอดภัยให้ปลอดภัยไปให้มีเงินมีเจริญมาอยู่ดีอยู่ดีให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ
อย่าเถียงแม่
เฮ้ยผมเจ๊เนี่ยก็บอกน้ำ
ให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ไปมา
อยู่ดีมีแห้งผมจะได้คนนี้ ลำลำเรื่อย
ไปมาสะดวกไป
เอาเลขบัญชีไว้บ่ยามถืออีหลีเด้อ
ปลอดภัย เลยบอกว่าได้กูเลยยกหัว
เอา
ให้อยู่ดีมีสุขให้ไปมา ทองทองยายพบอันหารยายผ่านอันหายให้พอแต่สิ่งดีๆงามๆเด้อลูกเอ้ย
อวยพรในใจกันเลยอย่าเว้ามันสิให้
เอาจังได้จังผูกบ่ได้มันสั่นโพด ผูกแน่นแขนอายก็สิ
แต่พ่อผูกบ่ได้
เขาบอกว่าเอาน้ำ
ได้พอเพิ่นเฮ็ดอันนี้
จ้างให้พ่อเหยียบหัวให้มึง ตีนั่น
แมน
เอากูจะเหยียบอยู่เด้
ๆเอา
อันแม่
บ่พุ่น
กูถอดกูเอาหลวงปู่ออกก่อน
แมน
เพราะกูใช้หลวงปู่อยู่
เอาหลวงปู่ออก
เหยียบกูสิได้อยู่ดีมีแห้ง
ได้ เอาบ่เห็นหุงแม่สุก
แต่ก็ดูมานี่หนูเฮ็ดนั่นได้ให้ก็ได้มะ
บ่ได้
เอาผม
มาหนูเฮ็ดให้
บ่ทันได้ไปเอาแว่นตาอยู่โรงเรียนเอาสิเขามาเปลี่ยนเรียนให้ เรียนให้มันใส่กรอบ เอาของกรอบของครูไปใส่ของผมเอาของผมมาใส่ของครู
อยู่ดีมีแห้ง หลับเหนียว
มันหนีบไร
เอา
มันเหรอแม่
หน้าเหนียวเหนียวปะนะ พอก็ได้เอา
เอาเยอะเฝ้า
พระไผจะเฝ้าลูก
พระหนู
ลูกเสียนั่นอยู่
อย่าหยากันเด้อมีสองแบ่งอยู่เด้
บ่ได้ญาติกันเอาหลวงปู่ออก
ยากผู้ใดหรอก
มีอยู่แล้วแม่ไอ้จังหนึ่งจังใดจัง500ไปตายมันเขาอยู่
แม่มือซื้อเนี่ย
เดี๋ยวเขามาปาดคอดอก
ไม่หลง
ยุ่งบ่ยุ่ง
บ่มีบ่มีมีผู้ใดหูนำบ่ได้
แม่น
หลาย
ยุ่งบ่ล่ะ มันสั่นเนาะ
ไม่เอา
บ่เป็นหยังดอกอันนี้
สามมือเอาออก
บ่ฮอดก็ได้ลูก เออมันผูกบ่ได้บ่เป็นหยังดอก
เอาก้มลงแม่เหยียบไปพ่อเอาตีนใส่หัวมันนะ
มันหอยอันนี้อยู่
เอาออก
บ่อ้ายสิพ่อเหยียบคือกัน
ทั้งพ่อทั้งแม่
เบิ่งกันนะ อันนี้
อ่าอยู่ดีมีแห้ง
บ่แม่
ก็กันบ่ได้
เบิ่งอัน บ่เป็นบาท
บ่ได้ดอกบ่ได้กันว่าบ่แม่น
เอาว่าได้ผูกแล้วก็ไม่รุดแล้ว
ว่า เหยียบ
บ่เป็นหยังดอกลูกเป็นหยังแล้วก็ลูก
ก็แล้ว
เอาเหยียบไปหมดทุกหมดโศกด้วยรวยรวยรวยอย่าเหยียบแห้งเด้อ
เรื่อยๆ
ขานี่หลวงพ่อคูณเนี่ย
ไป
สาธุ เอาแม่ อันนี้เหยียบแห้งๆได้
ไป
อันนี้ยันมาเลย
เออ
อันนี้
ไหน
อันนี้ให้สมมัน
เออ
อันใส่อัน
นั่น ได้ท้องผู้เดียวว่าเถียงงามงาม
เออ
ใส่อันอิหยังก็ใส่ชุด
อยู่
มา
ทหารไปหับ
อันนี้เหยียบก็คักรวดยางมาโดน
อันนี้ยันเลย
ใส่
ตีนพ่อแม่มันนั่นเนาะ
ใส่ชุดทหารเขาเจ้าหัว
เอามาแม่แม่
ขวนเอาเป็นหยังบ่
เอาตีนคนละข้าง
บ่
เอามันบ่เป็นหยัง เอามา
เอา
ตีนพ่อตีนแม่เออเขายังว่าดี
อันว่าอ้าย ของอ้ายนี่
บางคนเขาเอาน้ำล้างตีนลูบหัวเพิ่นยังว่ามันดี
อืม
แนวสิ่งบ่ดีมาบ่ได้
บ่เป็นหยังดอกลูก ไป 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 อ้าย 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 บ่แม่นแนว อ้าย บ่แม่นแนว
อ้าย บ่แม่นแนวดอก
อ้าย ผู้ชาย ไป
นี่ก็เก็บไว้เนี่ย มันว่ากูเตะหักเนี่ย
เตะหักจั่งใด
ไป
พอนี่แม่ พอมากูปิดกาน้ำร้อนมันเดือดตายแม่ พอกดลงนี่แม่ นี่ให้มันดังกึกจังซี่
หาแนวบอกแล้ว ไป ไป
บ่ เรามาเปิดไว้สิ แม่น้ำมันระเหย ผมย้านมันเบิด อันนี้มันใหม่
เออ เอาล่ะ เอาขึ้นไปไว้นี่เจ้า
แม่บ่เอาได้พวงมาลัย
เขาสิมาลักเอาได้เปล่าเก็บ
บ่เป็นหยังดอก เอาเขาเลย เอาไป ไป
นั่นล่ะก็ยังว่าดี นี่ล่ะประโยชน์ของกล้องนี่ล่ะ มันเบิ่งได้ ผู้ใดย่างเข้ามาแน่
เออ
เอาอย่าเว้าดู เว้าธุระเจ้าของให้มันแล้วกับแม่มึงนั่นน่ะ
ประโยชน์ของกล้องความนี่คิดแต่ก็ดี แต่เมื่อมาให้แลกคุณ
ตื่นเบิดอันหนูย่างเข้าไป
ไปย่างเข้าไป
คือบ่ไปบอกนำมัน
เอาอ้าย
ถุงมันอยู่ไส
เว้า เว้าเรื่องว่าได้ที่ไหน
แม่นอยากฮู้
ไป ว่า ไปสงกรานต์
เดี๋ยวผมลองบอกเบิ่งก่อน
เออ
เอาบ่เว้าบ่โดน
เว้ากัน เว้าแล้วก็สิเว้าอีกนี่ล่ะ
บ่แม่นก็ เออ